ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารูปแบบมันเป็นยังไงผมจะอยากที่จะชวนให้อาจารย์ได้ลองเล่าให้เราฟังเป็นตัวอย่างครับว่ารูปแบบการที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาโทรมาหลอกลวงผู้เสียหายเนี่ยมันมีรูปแบบยังไงกันบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับเท่าที่ประมวลด้วยทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันมีสองลักษณะแล้วกันนะครับลักษณะที่เดิมๆเลยนะครับที่ผมบอกว่าลักษณะเดิมๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ7รูปแบบ
ครับ ครับ
นะครับ7รูปแบบเนี่ยเป็นรูปแบบที่เดิมๆนะแต่มันก็มีรูปแบบใหม่นะครับมาอีก2รูปแบบนะครับขอเล่ารูปแบบเดิมๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับรูปแบบเดิมๆเนี่ยนะครับอย่างอันแรกเลยนะครับแน่นอนล่ะเวลาโทรเข้ามาแรกเขาก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบัญชีของเรา
อืม
ส่วนใหญ่ก็อาจจะพูดถึงบัญชีธนาคารที่มีอยู่นะครับอาจจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับแล้วเบอร์บัญชีเนี่ยนะครับมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยข้อมูลตรงนี้บางทีถ้าเขารู้นะครับในเรื่องของ ข้อมูลเบื้องต้นของเราด้วยนะครับจากการพูดคุยจากการสอบถามอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เราเชื่อนะครับนะแล้วเราก็ไปดำเนินการตามเขานะครับเช่นเขาบอกว่า เงินหายไปหรืออะไรต่างไม่เชื่อลองไปกด ATM ดูสิไปเช็คดูนะครับบางทีเราก็ตกใจเราก็ไปที่
อ่า ครับ
ATM ไปเช็คดูนะครับแล้วบางทีเขาก็บอกเจอไหมอย่างนั้นอย่างนี้ให้กดตามอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
นะหรือก็ให้หลอกลวงข้อมูลอันนี้เป็นวิธีการที่ใช้แล้วก็นิยมกันตั้งแต่เดิมนะครับแรกๆเลยนะครับอันที่สองก็มักจะอ้างว่าในเรื่องของเราได้รางวัลใหญ่
ครับ ครับ
อันเนี้ยนะครับที่เจอก็ค่อนข้างแยบยลนะก็คือ
เออ ครับ
บางทีไม่รู้ว่าไปเอาเบอร์อีเมลเรามาจากไหนนะครับส่งมาในอีเมลด้วยนะครับว่าได้รับรางวัลใหญ่ให้เบอร์โทรด้วย
อืม
นะครับแล้ว สักพักก็จะโทรมาหา นะครับเราก็เบอร์โทรมันตรงกับที่ลงมาในอีเมล
อืม
บางทีเราก็หลงเชื่อไปพูดคุยกันนะครับแล้วแต่เขาก็บอกว่าการได้รางวัลเนี่ยแน่นอนเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการหักหรือเก็บภาษีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแน่ใจนะครับเบอร์นี้ได้รางวัลเท่านี้ให้เอาเอกสารไปติดต่อแต่ก็เตรียมเงินแล้วก็โอนเข้าภาษี อันนี้นะครับเราก็จะเสียเงินประมาณนี้เข้าไปอันนี้ก็เป็นวิธีที่2ซึ่งก็นิยมทำกัน นะครับคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยพอคิดว่าได้รางวัลนะครับแล้วพอมีการยืนยันนะครับแล้วเสียภาษีนิดเดียวเขาก็รู้ว่ามันก็เป็นไปได้นะครับก็ยอมเสียอันนี้
ครับ อืมฮึ ครับ
นะครับนะ
ฟังดูเหมือนว่าข้ออ้างที่ใช้เนี่ยก็คือมันทำให้เราเกิดอาการอยากได้ถูกไหมครับ
ครับโลภ
มันเกิดอาการโลภใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับอันนี้โลภเนี่ยนะครับมันก็แล้วมันก็มีข้อมูลยืนยันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเช็คละเอียดเราใช้เวลาเช็คละเอียดเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่แต่บางทีเนี่ย
ครับ โอ้ อืม
เราก็เชื่อจากที่มีอีเมลเข้ามาเฮ้ยเบอร์โทรศัพท์ตรงกัน
ครับ
นะครับแล้วเรื่องเสียภาษีในเรื่องของเงินได้จากรางวัลเนี่ยมันก็ต้องเสียอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับคนก็มักจะเชื่อตามนั้นเลยอันนี้
อืมฮึ ครับ อืมฮึครับถ้าฟังดูข้อแรกนี่ดูเหมือนว่าจะอ้างถึงเรื่องของบัญชีทำให้เรารู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจแล้วล่ะมันคงจะมีอะไรผิดปกติกับบัญชีของเราข้ออ้างที่สองบอกว่าเฮ้ยคุณจะได้รางวัลใหญ่อันนี้เป็นเล่นกับเรื่องของความโลภของเราถูกไหมครับ
นะครับนะก็ ครับ ครับครับ
โอ้
เพราะอันที่สามเนี่ยก็จะมีเหมือนกันเรื่องบัญชีเหมือนกันแต่มักจะอ้างว่า
ครับ
มีการโอนเงินเข้ามาผิดบัญชี
อาครับ
นะครับนะฮะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หรืออาจจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับมาตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่าบัญชีคุณเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับเพราะมันมีเงินโอนเข้ามา 2-3 ครั้ง 4-5 ครั้งผิดปกตินะอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
นะครับคนก็อาจจะสงสัยว่าจริงไม่จริงอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็อาจจะบอกว่าถ้าไม่จริงคุณลองเอาเบอร์มาไม่ต้องเอาอะไรเอาแค่เบอร์ของคุณมานะครับเดี๋ยวเราจะเช็คเอาแค่เลข
ครับ
อะไรนะบัตรประชาชนสมมติอย่างเงี้ย
ฮะ
นะครับคุณมีบัญชีที่นี่ที่นี่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะครับนะ
คือถ้าเป็นผมนะครับอาจารย์ผมก็จะมีความรู้สึกว่าเออมีเงินเข้ามาเหรอผมขออนุญาตคงจะต้องไปขอเช็คบัญชีตัวเองก่อนที่จะให้ข้อมูลอะไรไปคนทั่วๆไปที่ถูกโทรศัพท์เข้ามาแล้วบอกว่ามีการเงินโอนเงินผิดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเงินโอนเข้ามาจริงๆหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับ มีทั้งจริงและไม่จริง
อ้าวเหรอครับ
นะครับมีทั้งจริงและไม่จริง
อืม ฮะ
คือบางครั้งเองเนี่ยนะครับในชีวิตเราเองเนี่ยบางทีมันก็จะมีการโอนผิดบัญชีมาเหมือนกัน
ครับ อืมฮึครับ
นะครับนะซึ่งโอเคบางคนถ้าเคยมีประสบการณ์ตรงเนี้ยก็จะเชื่อง่าย
อืมฮึ
นะครับว่าเคยไปโอนจริงแล้วยิ่งถ้าบอกว่าไอ้เงินที่โอนมาเนี่ยนะครับมันไปเกี่ยวพันกับหลายบัญชีนะครับหรือนะครับไม่แน่ใจว่าโอนเข้ามาเนี่ยนะครับบัญชีคุณไป
ครับ อืม
ยุ่งเกี่ยวหรือไปพัวพันนะครับกับส่วนนี้ไหมอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็อาจจะอย่างที่บอกว่า
อืมฮึ
จะถามรายละเอียดละตรงเนี้ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอถามรายละเอียดพูดคุยเนี่ยก็จะเปิดช่องให้นะครับมิจฉาชีพได้พูดคุยหรือถามซักไปเรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าบางคนไม่ไหวทันเนี่ย
อืมฮึ อืม
นะครับนะก็จะให้ข้อมูลแต่ถ้าคนไหวทันในพวกนี้รู้ครับก็จะหยุดเลย
อา
นะครับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนะอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแบบที่3นะหลังๆเนี่ยรูปแบบที่3ก็จะมาเยอะเพราะว่า1กับ2นี่คนเริ่มรู้นะครับนะฮะ
ครับ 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 อืมครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
นะครับ อีกรายหนึ่งอันนี้เจอแต่ไม่เยอะนะครับกรณีอ้างว่าส่งพัสดุผิด
อืม
นะครับแล้วก็จะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์นะครับว่าเราส่งพัสดุไปส่วนใหญ่ก็จะอ้างว่าไปต่างประเทศ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะถูกล็อกไว้ถูกตรวจสอบแล้วก็พบว่ามันมีการส่งของผิดกฎหมายหรืออะไรต่างๆพวกนี้
อ๋อครับ
นะครับอันนี้ก็จะอ้างนะครับแล้วเราก็สงสัยเราไม่เคยนะครับไปส่งพัสดุตรงนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับบางทีเขาก็จะปลอมนะครับมีการโชว์ให้ดูนะครับมีนะครับมี
อือฮึ อือฮึ อืมครับ
2-3 รายที่ตอนหลังเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับเนี่ยของคุณเลขที่เท่านี้ชื่อนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอากล่องพัสดุมาซึ่งมีชื่อมีอะไร
อือฮึ อ้าว
นะครับอันเนี้ยคนหลายคนก็เลยเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเคสที่ผู้เสียหายที่มาแจ้งเนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาเห็นจาก
ครับ
ข้อมูลนะครับที่เขาเปิดวิดีโอคอลให้ดูแล้วว่ามี อย่างเงี้ยครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นไอ้ความน่าเชื่อถือเนี่ยมีเยอะนะครับก็เลย
ครับ อือฮึครับ
ยอมว่าโอเคนะไปตรวจสอบไปโอนเงิน รู้สึกที่เชียงใหม่เนี่ยจะโดนไป 2-3 รายนะครับแบบนี้การส่งพัสดุตอนหลังๆเนี่ยนะครับทั้งไปทั้งรับกลับมาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ
ครับ อือฮึครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเอง
ครับ
มาสมมติว่าส่งมาของไม่ตรงปกเขาให้ส่งกลับบางทีเราก็ส่งไปส่งมาข้อมูลพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็พบว่ามันมีคนที่แอบเอาไปใช้ก็มี
อือฮึ อ๋อ ครับ อืม
นะครับหลายส่วนเนี่ย
ครับ ครับ
ในทางลึกเขากำลังสอบสวนอยู่ครับ
รูปแบบต่อไปครับอาจารย์ครับ
รูปแบบต่อไปที่เราเจอก็คือเป็นเรื่องของได้ภาษีคืนจริงๆ ทุกปีเนาะเวลาที่เราทำงานเนี่ยนะครับอันนึงที่เราพบมากที่สุดก็คือว่าพอสิ้นปีพอปีภาษีเนี่ยเราต้องไปดีแคลร์นะครับก็คือไปยื่นนะครับแสดงรายการภาษีนะครับแล้วอันนึงที่คนชอบนิยมก็คือขอคืน
ครับ อืม ใช่
นะครับขอคืนภาษีก็คือหักรายได้รายจ่ายอะไรแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีภาษีที่ได้คืนเท่านั้นเท่านี้
ใช่ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนที่จะบอกเราได้หรือแจ้งได้เนี่ยมันควรจะมีหนังสือจากสรรพากรแต่บางทีก็จะใช้วิธีมีคนโทรมาว่าภาษีที่คุณไปขอยื่นไว้ขอคืนเนี่ยมันได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
นะครับหรือบางคนก็สงสัยว่าไม่ได้ขอคืนแต่ว่าเขาก็จะอ้างว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรที่เขาประเมินแล้วคุณได้ภาษีคืนนะ
ครับ ครับ
อย่างนี้ประมาณนั้นนะครับและเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่าไอ้เบอร์บัญชีอันนี้ที่ในข้อมูลเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
อ้าว ครับ
เบอร์บัญชีที่คุณให้ไว้เนี่ยมันไม่ตรงนะครับเราโอนไปแล้วเนี่ยมันไม่เข้ามันเด้งกลับมา
อืม อือฮึ
ครับคนบางคนก็เชื่อนะครับเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นเหมือนเต้ว่าตอนแรกก็คือโลภด้วยเหมือนกัน
อาครับ
นะครับพอเห็นได้เงินภาษีคืนนะครับพอบอกว่าเอ๊ะบัญชีคุณให้ไว้ผิดหรือเปล่าไหนคุณลองบอกว่าผมจะทวนว่ามันตรงไหมสมมติอย่างนี้
อือฮึ
นะครับบางคนก็มองว่าไม่ได้เสียหายอะไรแค่บอกเบอร์บัญชีธนาคารเฉยๆ
ครับ
นะครับแต่หารู้ไหมว่าถ้าเขาไปประมวลแฮกกับข้อมูลบัตรประชาชนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเวลาที่เขาใช้ความรู้ทางคอมพิวเตอร์เจาะเข้าไปเนี่ยเสร็จได้เหมือนกัน
อืม
นะครับอันนี้นะครับในเรื่องโอนภาษีก็เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปเนาะก็คืออันนี้โดยพื้นฐานก็มาจากความโลภเหมือนกันนะครับเรื่องของโอนภาษีเนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับ ครับครับ
นะฮะซึ่งมันก็อาจจะมาพร้อมกับอีกอันหนึ่งก็คือการขอข้อมูลส่วนตัว นะครับนะขอข้อมูลส่วนตัวซึ่ง
ครับ
มันพบเคสหนึ่งซึ่งน่าสนใจเนาะก็คือเมื่อเร็วๆนี้นะครับขอข้อมูลโดยอ้างว่าจะไปตรวจกับรายการของหมอพร้อมหรือเรื่องวัคซีน
อ้าวเหรอครับ
นะครับอันนี้มีมานะครับเพิ่งมีมาประมาณ
ครับ ครับ
เคสหรือ2เคสนะครับที่เจอนะครับจากข้อมูลพรรคพวกกันที่อยู่ในวงในเนี่ยได้คุยกันเนี่ย
อือฮึ ครับ
นะครับมีงี้เหมือนกันหลอกถามข้อมูลส่วนตัวไป
อือฮึเขาใช้ข้ออ้างว่าอะไรครับอาจารย์
นะครับเป็นนี้ อ้างว่าข้อมูล ที่คุณไปเนี่ยเพื่อเตรียมการฉีดวัคซีน
ครับ
นะครับไปลงรายการกับหมอพร้อม นะครับนะฮะอาจจะโทรมาถามว่า เห็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าเขาจะเริ่มถามว่าฉีดวัคซีนหรือยังฉีดกี่เข็ม
อืม
ฉีดไปแล้วที่ไหนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อตรวจสอบนะครับและทำไมข้อมูลวัคซีนเนี่ยมันไปซ้ำกันคุณไปจองที่นั่นที่นี่คือคุยไปเรื่อยนะครับ
ครับ อือฮึ อ๋อ ครับ
อันนี้มีนะครับแต่เพิ่งมี
อืม
ที่เจอนะครับที่นนทบุรีเนี่ยนะครับประมาณเคสหนึ่งหรือ2เคส
ครับ
นะครับตอนหลังเขาก็สงสัยไหวทันพอไปเช็คตามปรากฏว่าหายไปนะก็เลยเข้าใจว่าไปแจ้งความนะครับเข้าใจว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน
อืม ครับอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งในการหลอกหาข้อมูลส่วนตัว
ฟังดู ฟังดูเป็นวิธีการอ้างที่มันฟังดูมันเข้ากับเหตุการณ์มากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเผื่อบอกว่าเฮ้ยคุณไปลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนไว้นะแล้วข้อมูลของคุณนะมันไม่ครบถ้วนเราจึงขอข้อมูลเพิ่มฟังดูมันน่าเชื่อถือนะครับอาจารย์ก็ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเกี่ยวข้องกับวัคซีนเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่หรือว่าสุขภาพของเรา
ครับ ครับ ครับ
เราก็คงจะให้เต็มที่ถูกไหมครับโดยที่อาจจะไม่ทันนึกด้วยซ้ำไปว่าเป็นแก๊ง call center
ครับอันนี้นะครับซึ่งเจอซึ่งเราก็ค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่าจริงๆข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต่อให้มันมีกฎหมายถ้าเกิดว่าเราเปิดเผยไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็อันตรายแล้วเคสเนี้ยก็เป็นเคสที่น่าสนใจที่เพิ่งเกิดนะครับที่นนทบุรี
ครับฮะ
นะครับอันเนี้ยนะครับส่วนอีกอันนึงซึ่งที่เราเจอตอนนี้นะครับในรอบ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับอันเนี้ย
ครับ
นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับก็ได้ระบุไปแล้วว่าอันนี้เจอเยอะนะครับโดยอ้างว่าไอ้บัญชีเงินฝากของเรานี่แหละนะครับมันไปพัวพันนะครับกับบัญชีในเรื่องของ
อืม อืม
การค้ายาเสพติด
อ่าครับ
นะครับประมาณนี้นะครับบอกว่าโอเคโทรมาแล้วก็อาจจะอ้างว่าเป็นตำรวจนะครับหรืออย่างที่เราเจอตามข่าวจริงๆก็คือบางครั้งเนี่ยนะครับเปิดให้ฟังเลยนะครับหรือเปิดวิดีโอคอลให้ดูเลยนะครับขอคุย
อืม ครับ
มีการแต่งชุดตำรวจมาหลอกด้วย นะครับอย่างเงี้ยคนก็จะมีแนวโน้มเชื่อนะครับว่าบัญชีของคุณเนี่ยนะครับพัวพันในเรื่องเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดในเรื่องการค้ามนุษย์อันนี้มี
อืมอืม อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พบในรอบ
อืมอืมครับ
2-3 เดือนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้
ครับครับดูเหมือนว่าเขาจะมีข้ออ้างครับดูเหมือนว่าเขาจะมีข้ออ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรบางอย่างเพราะหนึ่งก็คือมันอาจจะนำความเสียหายมากับเราหรือสองมันอาจจะเป็นข้ออ้างที่บอกว่าเฮ้ยคุณได้โชคอะไรบางอย่างได้เงินจากสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อนแล้วทำให้คุณทำตามที่เขาบงการให้ทำผ่านเสียงโทรศัพท์เลยนะครับอาจารย์
ครับอันนี้ก็คือเป็น ครับ ครับครับ
ครับ
จริงๆแล้วอันนี้เป็นรูปแบบที่บอกเราพบเนาะที่ผมบอกอาจารย์เต้ไปเบื้องต้นว่าอันนี้เขาทำกันแต่เชื่อไหมครับเราได้รับข้อมูลมาอีก2อันซึ่งค่อนข้างน่าห่วงนะ
ครับ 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 ครับ
ที่บอกว่าน่าห่วงก็คือว่า จากการสอบปากคำของเคสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาเตรียมข้อมูลที่จะหลอกอีกสองลักษณะ
ฮะ ครับ
นะครับตอนนี้ยังไม่เกิดนะแต่ว่าเท่าที่ทราบคือเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้ก็คือกำลังจะไปหลอกในเรื่องของการซื้อ
ครับ
เขาเรียกอะไรปัจจุบันเนี่ยเรากำลังบ้าไอ้เรื่องเงินดิจิตอลนะพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรต่างๆนะครับตรงนี้นะครับจากข้อมูลว่าเขาก็ได้รับการ
อืม ครับ
จะบอกว่าไงอะ train หรือว่าให้ข้อมูลมาจากคนจีนที่คุมหรือบงการอะไรประมาณนั้นแหละนะครับว่าตอนนี้นะครับมันมี2อันซึ่งกำลังจะปล่อยไปนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะฮะไอ้ปล่อยไปก็คืออันที่หนึ่งก็คือหลอกให้ซื้อไอ้สกุลเงินดิจิตอลเนี่ยให้มาลงทุน
ครับ ครับ
นะครับประมาณนี้อีกอันหนึ่งก็คือ เขาจับจุดถูกว่าเด็กวัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ยนะครับจำนวนไม่น้อยหรือเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่รู้นะติดเกมกันเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เวลาเกมเนี่ยมันมีการซื้อขายมีอะไรต่างๆพวกนี้เข้ามานะครับอันเนี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้เกิดนะแต่ว่าเราไปได้ข้อมูลมาว่าเขากำลังเตรียมว่าจะใช้วิธีนี้ นะครับอันนี้จากคนที่ถูกจับเลยนะครับนะเมื่อเร็วๆนี้ให้ข้อมูลว่าเขาเตรียม2อันนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เริ่มจะมีความรู้สึกเสียวสันหลังเหมือนกันสำหรับใครที่กำลังจะไปลงทุนในเงินดิจิตอล
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไอเด็กที่เล่นเกมซึ่งโอเคนะเด็กวัยรุ่นอาจจะมีเงินไม่มีเงินแต่บางคนเด็กรวยเขามีนะครับเขาก็เป็นเป้าหมายต่อไปอย่างนี้มีนะครับ
อืม ครับ